แต่นั่นเจ้าชายสิทธัตถะไปเห็นคนแก่เห็นคนเจ็บคนตายไม่ได้เห็นเทวทูต
อืม
ไอ้คำว่าเทวทูตคือผู้แจ้งข่าวอันประเสริฐ
อืม
ผู้แจ้งข่าวอันประเสริฐได้ไงพอไปเห็นคนแก่งกงกเงื่อนเงื่อนโอ้ยร้องโอดโอดโอยโอยอะไรจะทำอะไรกันลำบากจะลุกจะนั่งโอดโอดโอยโอยก็มาสะดุดใจเอ๊ะคนแก่เนี่ยแต่ก่อนนี้ก็มีความกระฉับกระเฉงเหมือนเราจะทำอะไรจะเดินได้นั่งจะอะไรก็คล่องแคล่วว่องไวมันคือหมดทุกสิ่งทุกอย่างแต่ต่อไปเราก็จะงกงกเงื่อนเงื่อนเป็นคนแก่อย่างนั้นแหละเนี่ยมันสะดุดเข้ามาที่ตัวเอง พอไปเห็นคนเจ็บนอนร้องครวญครางด้วยทุกขเวทนาความเจ็บปวดบีบคั้นมาโอดโอดโอยโอยก็ไปสะดุดใจคิดอีกเอ๊ะก่อนนี้ไอ้คนเจ็บเขาก็มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์จะทำอะไรไปไปมาก็สะดวกสะดวกแต่ต่อไปเราก็จะเจ็บเหมือนลองโอดโอยทุกข์ทรมานเหมือนคนเจ็บอยู่เนี่ย มันก็สะดุดใจขึ้นมาเห็นไหมไปเห็นคนเห็นคนตายนอนประดุจดังท่อนไม้ท่อนฟืนหาแก่นสารสาระอะไรไม่ได้เลยก็มาสะดุดใจอีกเอ๊ะคนตายก่อนนี่มันก็เป็นแบบเรามีชีวิตจะทำดีทำชั่วจะทำอะไรต่ออะไรก็ได้ทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ต่อไปเราก็จะเป็นอย่างคนตายนี่เหมือนกันทำอะไรไม่ได้สักอย่างหนึ่ง แล้วพอไปเห็นสมณะสมณะคือคือนักบวชเป็นไปเห็นว่าโอ้โหอยู่ในป่าคนเดียวไม่มีภาระไม่มีความพลุงพลังไม่มีอะไรต้องรับผิดชอบอะไรต่ออะไรต่างๆนานาเลยไปเห็นโอ้โหสมณะนี่เป็นผู้อิสระจริงๆเปรียบประดุจเหมือนนก นกที่หากินอยู่กิ่งนี้หากินพอเต็มใจงอยปากเท่านั้นโผผินบินจากกิ่งนี้ไปกิ่งโน้นโดยไม่อะไรอาวรกิ่งนั้นเลยเนี่ยเพราะฉะนั้นชีวิตสมณะเป็นชีวิตเหมาะต่อการแสวงหาโมกขธรรม เจ้าชายสิทธัตถะจึงทิ้งเวียงวังทิ้งสภาพความเป็นกษัตริย์ของพระองค์หมดเข้าป่าสู่สภาพความเป็นนักบวช คือปลงวางทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอิสระแม้กระทั่งปากท้องเรายังปล่อยให้ชาวบ้านเขาเลี้ยงเลยนะ ไม่ไม่มีกังวลอะไรต่ออะไรแกให้ฉันกินฉันก็มีกินแกไม่ให้ฉันกินฉันก็อดเอาไปเท่านั้นแหละแกให้ฉันใช้ฉันก็ใช้นะเพราะฉะนั้นอยู่อย่างสมณะเนี่ยนะอยู่อย่างพระเนี่ย ไปเถอะไปที่ไหนจะไม่มีความกังวลเลยถ้าอยู่อย่างพระนะถ้าอยู่อย่างฆราวาสเนี่ยจะไปเนอะเดี๋ยวเราจะไปกินที่ไหนนะเดี๋ยวเราจะไปใช้ที่ไหนเดี๋ยวใครจะให้เรากินให้เรานอนหรือเปล่าโอ้กังวลไปหมดเลย อยู่อย่างพระมีลูกมีบาตรใบเดียวเท่านั้นแหละเราถืออย่างเดียวเรามั่นใจนะมั่นใจในพุทธานุภาพธรรมานุภาพที่ท่านบอกว่าสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพพุติยันติ ตัสมาสีลังวิโสทเย บุคคลที่จะเข้าถึงสุคติถึงความสุขได้อย่างพร้อมสมบูรณ์ด้วยอำนาจแห่งศีล นะ บุคคลที่จะได้โภคทรัพย์สมบัติอย่างอุดมสมบูรณ์ได้ด้วยอำนาจแห่งศีล แม้พระนิพพานก็ยังมีศีลเป็นเป็นเส้นทางพาดำเนินไปสู่พระนิพพาน ตัสมาสีลังวิโสทเยท่านทั้งหลายจงเป็นบุคคลผู้หนักแน่นมั่นคงอยู่ในศีลเถิดเห็นไหมพระพุทธเจ้าท่านว่าแบบนั้น เพราะฉะนั้นเราจะเห็นชัดเจนเลยนะพระเราที่ที่ทรงศีลเนี่ยรักษาศีลได้อย่างบริสุทธิ์อยู่ในป่าในดงขนาดไหนก็ตามรักษาการะวิ่งเข้าไปจนท่านดีจนบัวล่างข้างแตก แต่พวกที่ไม่มีศีลอยู่ทางท่ามกลางมหาเศรษฐีเนี่ยอดเช้าอดเย็นอดเช้า หาอยู่หากินก็ไม่พออยู่พอกิน เพราะฉะนั้นมันมี